วันมาหอแล้วมันไม่เห็นหง มันบ่มาแล้ว
เริ่มค่ำเริ่มมืดเลยพี่น้องฟื้นไฟกับบ่มีโอ้ยเจแมน สมอยู่มืดอยู่เวียงทีเดี ว่าสิปิ้งตั้งแต่เว้นเว้นผู้สุดท้ายก็ค่ำก็มืดพี่น้องตอนนี้เขากำลังปิ้งย่าง
ไปดีจ้า มันจะกินหูคนเลย
ไฟโคมก็บอกเอาลงมาโอ้ยมันสุกอยู่บ่สู ให้ปิ้งยามได้ล้นเอายามนั่นนี่ไง
โอ้
ปิ้งย่างจ้าหลังจากที่เฮาบ่ได้ปิ้งมา หลายมือหลายเว้นห่านก็สงสัยซุมเจ้าสิรำคาญเนี่ยทุกคนเอ้ยปิดปิดเปิดเปิด
เดี๋ยวเขา
มันก็บ่ มันส่วงที่คนมันมีแนวกินไงแต่ว่า
เจ้าน้อย เจ้าน้อยกระพ้นเจ้าน้อยกัน
แต่คันเฮาสิขายตามหมู่บ้านนะคนมันมีแนวกินพี่น้องตรงนี้นะคันไปตลาดนะไปอยู่หักมันก็คนห้ำหั่นน่ะเนาะ
กระเพาะปานนั่น แม่นไปยาก
เฮาก็เลยปิ้งขายอยู่เฮือนอันนี้ นี่มีลูกค้า วี ไอ พี เหมาหมดแล้วนะจ๊ะผู้
ดำในเอียงนำ
น่าจะสาม เจ้ากว่าใหม่แต่ว่ารวมทั้งของเฮากับผู้ละสามสิบปลายเพราะเฮาปิ้งกินนำ อันนี้สิเป็นปีกไก่แล้วก็ หัวใจไก่จ้ามีเงินบ่ตุน ฮะ ตุนบ่มีเงินน่ะไปขอในอีพ่อไปถูกมันหอม ปาไฟ สงสัยสิได้ย้ายบ่อนอยู่อยู่เพราะมันบ่มีไฟเนาะ อุ้ยผ้าเหลื่อมบ่สบายด
เฮ้ยมันคือดอีกเห็ดสีดำ
สบายดีตอนค่ำเด้อทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อเนาะ
มานั่งกลาง
เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปไว้ก่อนเนาะ
มานั่งกลาง
ไปเรียน
สวัสดีนักเรียน
นักเรียน
สบายดี
ป้าดอ่ะ
นักเรียนหัวเทียน
คือใส่กระโปรงคือใส่กระโปรงมา
สบายดีทำทำ สบายดีนักเลงล่าเป็นนัว
สวัสดีครับ
สบายดีนักเลงสายตูด
สวัสดีครับ
สบายดี
โอ้
สบาย
ไอ้เราเอาไฟมาพร้อมทุกคนไปหลักไฟเบากีมาพี่น้อง
เอามากรอกมาน้ำ เอามากรอกมามากินน้ำ
ยืมในเด้อดอกไฟนี่
ค่ะเหลือ
แม่ไปแม่มาลง
ก็มันไม่มีไฟนะแม่ว่าสิปิ้งตั้งแต่เว้นเว้นผูแล้วก็อู้มันเฮ็ดบ่เลี้ยวจักเทื่อเนาะก็เลยค่ำก็เลยมืด
ดูชีวิต
ตอนนี้มันมืดฝนพี่น้องมันก็เลยมืดตึบเลย
สบาย
นี่ช่วงเฮาสิพากันปิกนิก กินปิ้งอยู่นี่เนาะ
เล่นนำบ่ทัน
โอ้
เฮ็ดเบ็ดเตียงก็ทำ
อะปิ้งไปเรื่อยๆพี่ ควรแถควรว่าโอ๊ยไม่ต้องเบิ่งดอกไปปะไปเมื่อขึ้นไปเฮ็ดอันอยู่เทิงเฮือนไป
เอาส่งหกมาให้ไอ้แซงเบิ่ง
เฮาสิมีปิ้งละล่าบ่ได้พี่น้องเฮาต้องเฮ็ดตำนำ
เนี่ย
รู้สึกว่าเค็มๆ โอ้โอ้ โอเว่นนี่ก็ตำข้ามมายังตำอีกอยู่จ้า คันสิกินแต่ปีกมันเพิ่นบ่คือเด้ สมๆใช่มากนึงบ่
สม บูแมนเก็บมาบนต้นพี่
ก็ใส่นี้ลงไป
บ่เฮ้ย
มาใจลูก
บูแมนเก็บมาบนต้น ใส่มาพี่
โอ้ยช่วงนี้ติดเส้นมามาพี่น้อง กะสิมากินเอาบัตรหนึ่งบัตรเดียวป้าโถ ยันบ่อิ่มก็เลยสิหลายๆนะ ผักบงฉันก็จะหั่นนะใส่ ปลาหมึก ที่มันยังแต่ก่อนอือหือ
เอาเลยไหมนี่
ใส่ลงไปเลย
ปิ้ว สาววันชอบ
คือจะมักอยู่
ข้าวบอกกินนะเอาใส่ซื้อๆก็บอกนะเอา
ข่อยก็ใส่ซื้อซุ้มเจ้าก็บ่ได้กินก็ได้วะ
เอาบ่
เจ้าบ่มักกินมันบ่
ฮะ
ข่อยมันก็ธรรมดาอยู่เลย อืมผักแล้วทำไมมันกองอ้วนยัวแบบนี้วะ
ที่หวานค่ะ
ชิม อือหือ ปลาก็เป็นไก่ถาด เรียบร้อยจ้าพร้อมเสิร์ฟพี่น้อง
มา
แล้วเรียบร้อยจ้าต่ำแล้วก็กินกับปิ้งพี่น้องย่างปีกไก่ อันนี้สิเป็นน้ำซุปกระดูกหมู หรือว่ากระดูกแมว
กระดูกห่าน
<laughs> อันนี้สิเป็นปิ้งหัวใจไข่หลังเนาะพวกนี้มันกินแต่เครื่องในบ่แม่นปอบแล้วที่ทำ
มึงมึงมึงอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เข้าใจอามอน
<laughs> ป้าโถแซงมือออกแป๊บนึง นี่จ้าแขกผู้มีเกียรติของเราตอนนี้น้ำลายแตกจวกๆแล้วว่าซั่นแม่นบ่ อือไอ้วันก็นานมาแท้ๆเอาติ๊บเขาลงมาอยู่บ่ อ่ะกินเลยกินเลยกินเลย
ไม่
มามาจ้าปิกนิก อุ้ยเนี่ยมาทุกคนจะถ่ายรูปไว้โอ้น้องจอยกินได้สวยหนึ่งสองอ้า ว่าบ่ได้สนใจเลย <laughs> หิวแหงแจง
แถวหัวโอ๊ยไปดิ่งเบิดมือไปกินของเขาเพนขำมา
ตายแล้ว
เพิ่นออกล่าได้เหมือน
เล่นหูจักมาเฮือนมาซานสิได้เอิ้นใส่หมู่หนึ่งระบาดนี่
แม่ถึงเอิญสิให้ผมจะ
<laughs> บักจอยออกละ
เอิญใช่หมดหนึ่งแล้ว
วัยรุ่นเมื่อนี้โอ้ยบ่ได้นั่งซุ่มกันแต่โดนแล้วพี่น้องอย่าหาว่าข่อยเป็นวัยทองวัยเทงเด้อ
ตั้งแต่อัน เดือนที่พร้อมบุ
เทิงอยู่บ่
เดือนนะ
ไก่ดิเอาไหมห้ามเอาให้อ้ายเนี่ยไว้ไว้ยิบไป
อันยังเฮา
เออ
เออก็เอาให้อ้ายน้ำแจกกันคนละไม้กินนะ
เอา เบิ่งดู บ่ที่จริงอันนี้คนละหกไม้ผู้ใด
อืม
นี่นี่ใส่ในนี่ก็ได้
ใส่จานนะเออ
เจ้าบ่เอาติหัวใจอันไก่นี่ทำ ฮะ
ไม่กิน
โอ้เพิ่นเลือกเอาบ่นี่
ป้าดคนไทย
ไซส์ของเจ้านะหนึ่งตัวนี้ก็แม่นบ่
ไม่กินอันนี้มันอันนี้มันนัวอยู่บ่ซีมึงดูปีกไก่เพราะมื้อนี้มักแบบสูตรใหม่
บอกเขาเหลือแต่ชามัน
สูตรแบบบ่ค่อยมักมาก่อน
นั่งลงกาแฟ
อันนี้เขาปิ้งเกินมาอยู่ทุกคนบ่ได้กินของน้องเนาะ
มาบอกกัดมันเลยจ้ะ มามีมาบอก บอกกินมาบอกกัด
นี่
แซ่บบ่ทำ
แซ่บ
เฮาบ่ได้นั่งกินแต่โดนแล้วเนาะ ป้าเพิ่นใส่สมแต่ใครมันมีไม่ถูเพิ่นก็ใส่ไม่ถูได้เฮ้ย อันนี้นะพี่น้องของหน้าฟังสีเนาะหรือว่าลุงพังสีเราเลี้ยงชุมเจ้า เราโอนเงินมาตั้งแต่โดนแล้วสิว่าเป็นเดือนกว่าแล้วบ่จักแต่ห่านปิ่งซ้อนน่ะบ่ได้เปิด และมื้อนี้ก็เลยตั้งใจเนาะเอามาเสียบมาปิ่งเฮ็ดให้โดยเฉพาะจังได๋ก็ขอบคุณลุงพังสีมากๆเด้อจ้า ที่เลี้ยงเด็ก
ขอบคุณครับลุงพังสี
ๆให้พรเรานำลุงเรามักซื้อเลขได้ให้เราถือหวยรางวัลที่หนึ่งหน่อยติ
เอาแล้วทำ
ปาดฝ่าเหลื่อม
ให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีถือหวยรางวัลที่หนึ่ง
ถึกเลขเด้อ เออ
สาธุ เฮงเฮงปังปังๆเด้อ แซ่บบ่ทำ
แซ่บ
เฮาบ่ได้นั่งกินแต่โดนแล้วเนาะ ป้าเพิ่นใส่สมแต่ใครมันมีไม่ถูเพิ่นก็ใส่ไม่ถูได้เฮ้ย อันนี้นะพี่น้องของหน้าฟังสีเนาะหรือว่าลุงพังสีเราเลี้ยงชุมเจ้า เราโอนเงินมาตั้งแต่โดนแล้วสิว่าเป็นเดือนกว่าแล้วบ่จักแต่ห่านปิ่งซ้อนน่ะบ่ได้เปิด และมื้อนี้ก็เลยตั้งใจเนาะเอามาเสียบมาปิ่งเฮ็ดให้โดยเฉพาะจังได๋ก็ขอบคุณลุงพังสีมากๆเด้อจ้า ที่เลี้ยงเด็กๆให้พรเรานำลุงเรามักซื้อเลขได้ให้เราถือหวยรางวัลที่หนึ่งหน่อยติ
ขอบคุณครับลุงพังสี
เอาแล้วทำ
ปาดฝ่าเหลื่อม
ให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีถือหวยรางวัลที่หนึ่ง
ถึกเลขเด้อ เออ
สาธุ เฮงเฮงปังปังๆเด้อ
เรียกอย่างนี้
บอกเลขหน่อยติเฮ้ย
บอกเลขเนี่ย
คนต้องไปหาสื่อไฟอะนะที่มันถ่ายคลิปมันออกมาโอ้ยย้ำออก
เพิ่นก็ไปเบิดมื้อหิว
เอามันไปอาบน้ำเร็ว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  จำไปอาบน้ำบักเข่านี่นะ เจ๊หมวยยังไม่มานะคะกินก่อนตามแสบอยู่ บซุ่มกันตั้งแต่โดดๆพาเอาซุ่มจะว่าได้ซุ่มแต่ปีบ่จักปีหน้าเอาเมียปลาข่อยบ่จัก อ้ายซุ่มใจจะพาเอาแล้วเขาซีสาวข่อยเถาข้างบ้านมาเสร็จ
บ่มีเงินกินแต่งดองเลยบ่มีเงินผูกแขน มาแล้ว
เร็ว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 
พาเมียมานำรถได้
มาผิดอะ มากินเนี่ย ได้เสมอ อืมที่จริงที่เขาคันไปนั่งท่านนี้จะวันได้อยู่ยังเนาะไฟมันส่อง เปลี่ยนมุมกล่องได้บ่ ถ้าจะตกบ่ตกกระสั่งกันแล้วเลย
ห่วย นะบวงไปบวงไปแล้ว
<laughs> มาจ้าน้องหมวยมาแล้วแซ่บบ่อีหล่ะ อุ้ยไทยหัวไว้ใหม่ก็เนี่ยมาใหม่สิทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค
ให้มันก็ฆ่าติดกินคือเฮา
เราไม่ได้กิน
เขานั่งอยู่ด้วยข้างหลังค่ะ
เกือบแสลกเพิ่มได้ด้วยค่ะ อันนี้กินอิ่มก็ซื้อมากินอยู่เพื่อนได้ คนละคนละหกใหม่นับเด้อให้กินคนละเท่าได้
บ่อิ่มกับปันกัน
เอากินยาใหม่พอ
ว้ากินหลายเถอะ
ทำไมของข่อยเนาะ
เอามา
อืมหมูหนังสันรอนมันก็สิเอามือ
อ้าวคุณละหกไม้เออ
อ๋อกับปั่นกันกินแล้วว่าผู้ปี้อีกเด้ซะ
มันเหม็นกินเช้า
อืมมันกินข้าวอืมบักฮัมเดินแนวกินโรงเรียนเลย
อุ่นไปค่ะบ่
มื้อวันอย่างทำ
ซุป
เออ
เดี๋ยวเฮียงอนนั่นนักนักเรียนผู้เดียวนี่นี่
สู้ทางไหน ในมันมาทางวันเสาร์
นักเรียน
บ่ได้หนีมีนักเรียนอยู่ผู้เดียว
เฮ้ยซีมดูปีกไก่นะมันนัวอยู่
เอามือพาด
นวลอ่อนบ่ มันมีผงขมิ้นเห็นไหมตอนตอนค่อยมากนะคนมันคือสิบ่ไปกิน
ตัวนั้นนะ
ก็เป็น
ค่อยเหม็น
ต้องใช้เป็นคือเราบอกข้าง
ไปยัง
ตอนคนออกห้องแทนนะเดินเช้าก็เขา เราก็เป็นเนาะ
เอียงก็ ไปออกเฮียนได้ผู้เจ้าเว้ย แล้วแต่คนดอกทำเอ้ยเออเมื่อยังเห็นได้ผัวใส่
เจ้าเบิ้งข่อยเฮียนจบมาจากปีแล้วข่อยยังมีผัวเอา
อ้าวเราได้ผู้บ่าวเลย
ว่าจะอี
มีแล้วทำ
จบมาสี่สิบปีละ
เดี๋ยวหอดแล้วสู่ บอกให้ไอ้ฮวนไอ้ใจห่วง อืมถ้ามันจังมันเป็นชิมันเลย ลงมาปะ
เอาอีกละ ยุ่งเห็นยุ่งกับใครอยู่
คือตาเสือเนี่ย เนี่ยมาดูทำ
อุ้ยคือประมาณ อุ้ยคือปากมา
เอา
นั่งดีๆนะ
เจ็บ นั่งดีๆไหมลูก
จนที่นอนนะ
ทำทีหลังกงได้ไหมล่ะนะ
ล้างป้อม
ต้องนั่งนั่งนั่งตรงๆแสงบอกแต่น้อง
ข่อยบ่มีแอว
ต้องนั่งแบบเอออีดีที่จริงต้องนั่งแบบนี้กินข้าว
พาดไปแล้วตาย
จะเบิ่งมัน บ่ตายสมมติเออทำเมื่อยนะก็แอบลง
เฮ้ย อะไร <laughs> จกเข่าให้อ้ายหน่อยครับไอซิมอนเบิดละ
ย่อบ่คือ
บ่ต้องย่อเอาจกเอา
บ่มีแฮง
จกให้อ้ายนะเอาซอ
อู้ไปแล้ว ไปแล้วกินไก่เท่าไดไหม
จกให้อ้ายเนาะ
อุ้ยคือบอกดีเจมานะเหมย
เจมาแล้ว เจอตุ
ดีเจอะ
เครื่องเสียงอ่ะ
ดีเจบ่เปิดเพลง
บ่มี
ตายแล้วบ่ ไอ้ต้มมันจะ
กินด้วยอ่ายนี่บ่ต้องย่าน
ลงงานนางบุ เมื่อบ่ตุ่มตื่นแล้วแปลงตัวครับพี่
น่าสิจกให้
อืมดีเลย ล้างอีกบ่มือเลย
บ่
อ้าย
รอยกระดูกมันถิ่มไปทาง
กินน้ำกันเนาะ เขาจกบ่ได้เลยมันบอกมา
ทิมกระดูกหายกาแฟนะ กาแฟไปผูก
ไปกะ กาแฟ
คันเอาห้องอันรักไหลโล
อืม ผ้าห้องพึ่มพึ่มพึ่มตะกี้นะพากันนั่งอยู่กลางเดินพอแล้วพี่น้องยันพ้นห้ามหัวก็เลยเข้ามาเนี่ย
ไปบนแล้วกู
วันนี้มีสองวงกินข้าวรวม ทั้งพุ่นน่ะสิเป็นแบบบรรดาพ่อแม่
อันนี้สิเป็นลูกหลาน
อืมอันนี้ลูกเต้าอยู่นี่
เจนพอบ
ใช่แสนหักอร่อยได้ของเราบริอ่านเราลูกบ่ ใช่มากินจำ ปลาเถอะ กินเอาไว้เฮาก็ไปตูดเทียงนะนะ แล้วมาเสียบปากด้วย
พระเอาโพดบอก
ทำใหญ่มาอยากเป็นหยัง
ไปทำแล้ววิน
กาแฟกาแฟ จะห้องนะ
บ่ บ่ได้อยากเป็นกาแฟแล้วแต่ว่า
อ่ะอ่ะ
อยากเป็นหยังก็ บ่ได้อยากเป็นหยัง
บ่อยากเป็นหยังเลยเหรอ
เป็นไข่งาน
อยากเป็นคนอยู่
เปิดอยู่แล้ว
ยกเขามาดูแสงมึงว่าจะบุกินเขาแล้ว ซิมึงได้บุญสู่เจ้าน้ำต้มน้ำซุปได้นะ เออแต่มันจะเอาบ่วงมาบอก
โหกินเลย
ชิมดู
กินแล้ว
เป็นอะไรเค็มบ่
เค็ม
เอามาเถาใส่มาม่ากินต่อ
อืมพอดี เค็มบ่มีบนยืนแบบ
เอ้า เอ้าอ๋ออันนี้ของใครวะ
เพราะมันก็เป็นผงอันนั้น
มาจะกินไข่พะโล้ต่อ
เอามาสู่กินไอ้ติ อ่าถึงอยู่ไอ้ขวดมาเด็ดเอา เหงื่อออก
เฮ้ย
จะกินอันนะเข้าใจ ไม่ต้องเอามาเยอะก็ได้
กินเลย
กินไปแล้วไหมหนึ่ง
ครบอยู่ของน้อง กินเลย
อืม
เอาลงให้เลย
กินข้าวนะเดี๋ยวกินหิวข้าว
อืมที่จริงนะ เราอาจเราเลี้ยงแบบว่าที่มันพรชัยน้องเมยเนาะแล้วก็เราถิ่มกระดูกให้มันนะ แล้วก็กลุ่มหนึ่งอีพี่น้องเด็กน้อยอยู่บ้านเนาะ แต่ว่ามื้ออื่นเนี่ยสิปิ้งให้
กาแฟกาแฟกาแฟ
น้องเดชน้องอันนั้นฟ้านะแหม่
เขาบอกและเขาไปเขามาตอนแรงเนี่ยไปองหุ่น
เออ
เขาคอยตอนแรง
มันเศร้าเลย
มือ เดี๋ยวนี้ไป
ใครไม่ได้ใช่
กินเขาวโยงเฮียนเบิด
บอก
สิบบาท มันบ่มีแนวกินบ่มีแล้วสั่งเดือเสร็จให้
กินเขาวหายวันปี
ไม่ได้สิบบาทนะ
ไม่เดี๋ยวสิ
อือคุ้มขนาด กาแฟ ยังออกนะลูก
เป็นหัวเขา
นั่นแหละมันไปหาติดเซิงนะเบิ้ง
ไม่คิดข้าว
เถาเลยปะบ่อยู่สมเถา
ที่จะตีเงิน ได้ตีนะทำอยู่บ้าน
เออใครสีมาเขา จะมาอย่างมายุ่งเงินเขา
กาแฟกาแฟ
เนี่ยนะ
ใครสีมาเขา
เป็นไรมาเหรอ
กาแฟอ่ะ
มายังเฮือนเฮาผมไปอยู่เฮือนโตไม่แล่นมา
ไป
นี่เด้ เห็นแล้วไปเล่นแล้วมา
มามาเห่ากันแล้วก็
วิชาคนมาไปจักเลย
อู้ลืมกระแลมเจ้า บอกเขาให้บอกแม่เอามาใส่ตู้ไว้ตอนนั้นมันจะอยู่ ถ้าเอาแล้วนะจะได้เอาในถุงยางไว้ก่อนก็ได้
ไปก่อน ลืมกลับมาก่อนเพิ่นไปเอา
เฮ็ดได้ หึเฮ็ดไหม
ไฟตกแล้วมันเป็นน้ำจ้ะตู้ตัวนั้น
อ๋อ
มันบ่เก็บ
น้ำก็บ่มี
อ้าวเอ้ย งัวอยู่ๆมันก็แล่น
หยัง
เชือกมันดึงปูดไปเลย
อืมมันยันพระ
ขาดเลย
มันยันพระ
ก็เดี๋ยวลง
อย่าพาแล้วมีตัวอีหยังมาจัก
เฮ้ยมึงเชื่อพี่มาดึงเสือกบ่
เฮ้ยมันคืออะไร
เอาเนี่ย
มันย่าน
ยันนะ
พันฉันกับงอป่งแคนมาอีกกระดิ่ง
เอา
นั่งได้ แม่ ปัด
อะไร
ปอดเปิดนะ ปะเรียนยังเลิกเป็นนักเรียน
มัวยังย่านพระ
นี่มันยับขึ้นเทิงแล้วนะครับ
กาแฟอะ
ตอนปีกนะมันอยู่นี่นี่นะในเจ๊เทิง
ตะกี้นะห้องใกล้ใกล้
จ้าเจ๊อื้อหือ
พระยังของเจ็บเจ็บ
เอ้ยยามเขา
นักเรียนครับ
กินไปกินมาก็อิ่มแต่ก็สินั่งหลิ้นนี่แหละพี่น้องเนาะเฮาก็ว่าสิบ่อิ่มปานใดจงท้องไปกินต้มพะโล้เที่ยงนั่นนำ
มาคือขนาดแล้ว เป็นแสนเลย
มันสื่อเลยสอง
<laughs> โอเค ทุกคนคลิปนี้คือสิลาเลยเด้อขอบใจเบิดสุผู้สุคนที่
มันหล่อ
มันก็แม่แม่ถือว่าบางอย่างมันตาเลยเลย
ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจสวันเด้อเนาะไปแล้วสบายดีพ้อกันคลิปหน้าจ้า
สบายดี